เชื่อไหมว่าตอนนี้ไทยต้องมาแก้ไม่ได้เกิด
ได้แต้ม
ตาไทยไทยต้องมาแก้ไม่ได้เกิด
ต้อมไหน ไอ้ถ้ำ ฮะ สองสองสองไหน สองไหนอีก ใครต่อ ผมต่อสามหนุน
ได้แต้ม เล่นไปเลยครับ
มานะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับมาดู ค็อปบางพีนะครับยังไม่หมดนะครับ ขึ้นเวทมาเรื่อยๆนะครับมาเจอเทพพุทธบูชาต่อครับ เปิดหัวทีเดียวครับยกขึ้นมาหัวเน็ต นี่ครับ
แต้ม
ใครเข้ามาฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็เดียวกับตะนางรองไปแล้วนะครับแพ้ตะนางรองนะครับแต่มาเดียวกับเทต่อนะครับเอ้ยจะยังไงนะครับ ไม่รู้เวทตะก้อหรือว่าหลงเหลี่ยมตะก้อหรือเปล่านะฮะ โดนนกขึ้นมา โหดมากนะครับนี่ครับ ขอบห้ามไม่ฟังนะครับเจ้าขอบ ครับ
ห้าสอง
ห้าต่อสองครับ ยกขึ้นมา โดนเกี่ยวครับ ยกขึ้นมา ดีครับ หก แต้มห่างเลยครับเจ้าคอปนะครับ รู้เช็คเวทไม่เป็นหรือเปล่านะฮะ เมื่อสักครู่นี้จบไปนะเสียห้าพันนะเดี๋ยวกับตานางรองแล้วนะครับ แล้วก็มาเดียวกับเท่นะครับจีบเท่เองนะครับ คิดว่าเท่ดีไม่ดีเท่าตานะครับ แต่ผมอยู่ที่นี่ผมว่าตานี้เท่ต่อสองหนึ่งนะครับ ถ้าเดี๋ยวนี้ต่อห้าแต้มนะครับ นะครับ สองต่อหกครับ หน้าซ้ายครับ ได้แต้มนะครับเป็นสามต่อหกครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับท่านไหนที่เข้ามานะครับ สามต่อหกครับ ซ้ายครับ ยกขึ้นมา โหโหดมากครับ ลูกเหยียบนี่เห็นเห็นเห็นเลยนะนี่ อายุบวกแล้วป่ะครับหมู่บ้านครับบวกประมาณหกเจ็ดพันเนี่ยครับ ขั้นเทพนะครับไม่มีเสียหรอก สู้ไม่ได้ครับ นึกว่าจะแก้กับตานางรองนะครับแพ้สองแต้มเองนะครับ กลับมาแก้กับเทนะครับงงงงมากเทพก็มึนหัวกับครอบบางพีอยู่นะครับ นะครับ ตอนนี้ครับสกอร์เป็นเจ็ดต่อสามนะครับ สู้ไม่ได้แน่นอนนะครับผมฟันธงเลยนะครับ แต่เจ้าคอปนี่สไตล์บู๊ครับห้ามไม่ฟังครับ ช่างมันปล่อยมัน มองว่าตะดีกว่าเทนบอกอ๋อ นะครับเทพก็งงนะครับอยู่ที่สนามนี้ทุกวัน ซ้อมทุกวันนะครับเจ้าตานี้ไม่เกินหกแต้มนะครับเดียวกับเท เสียให้แล้วนะครับขอบคุณมากนะครับ เจ็ดต่อสามครับ นี่ครับลูกเสิร์ฟ มีหลอกหน้าเท้าด้วยครับ ขอแชร์ด้วยครับทุกท่านนะครับท่านไหนที่เข้ามานะครับมาดู เจ้าคอบบางพีปีนเวทครับ ถ้าชนะเทได้นี่ผมว่าเก่งมากครับ เทนี้
เต้ชัยภูมิ
ความโหดนะครับ นี่ครับ
เต้ชัยภูมิ บอกให้ตานั่งรองศึกษาไว้
โหดนะครับ
เลยคนนึงนะพี่เขายังไม่เรียกว่าพี่โด
เจ็ดต่อสามครับ โอ้โหลูกหยอดครับเนียนมากครับก็ขึ้นมา โอ้โห
ปากลิ้นตุ๊บไม่ได้เลย
สามต่อเจ็ดครับ ขอบคุณนะครับที่กดแชร์นะครับสามต่อเจ็ดนะครับ หน้าขวา ยกขึ้นมา ดูครับ
โอ้โห
โหดมากครับ
โอ้โห
ตะนะหลอกนะครับ
ลูกคำ ลูกทำดีเด็กขาด
พี่ป้างเดียวกับเมย์ไหมครับโปรเมน้ำลายครับไม่มาครับนะฮะ บอกว่าเป็นไข้ครับ นะครับไม่ผ่านนะครับ
ดูดิดูดิ
แปดต่อสามนะครับ
โอ้โหโยแม่โหดโหด
ครับเก้าสิบเก้า user นะครับขอบคุณนะครับ แปดต่อสาม ดูลูกเสิร์ฟนะครับหน้าเสาหยอดครับ ยกขึ้นมาซื้อเกมเกี่ยวครับนี่ครับ ยอมรับข้อเข่าเลยครับ
เสียโจนะวันนี้บวกเยอะนะ
โหดนะครับเจ้าเท่บอกกันว่าโหด
บวกทุกแผล
เมื่อสักครู่นี้เจ้าตานางรองเดียวกับ เจ้าคอบบางพีนอกในเป็นหมื่นนะครับเจ้าคอปแพ้นะครับ แต่ไม่แก้แพ้แค่สองแต้มนะครับมาแก้มาเดียวกับเท่ต่อนะครับ
ดูลูกทำดิ
มองว่าเท่ไม่ดีเท่าตานะครับเทพนี่ก็มืนหัวกับคอปไม่รู้กินยาผิดซอง
เรียกว่าเป็นนะครับ
อะไรไออะไรที่ว่าเดี่ยวเดี่ยวกันกับนายเข้ามาที่ว่า YouTube น่ะกูกูรีรันแน่น่ะตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้านู่น มึงมึงมึงไปดูคลิปอะไรกูก็งงกับมึง นูอะไรแต่ก็ แต่ก็เขารีเขาเขารีรันให้ดูเฉย
แล้วเจ๊มันก็ทำนี่กันนั่นเลย มาดูลูก
อ๋อมันไปดูคลิปที่ว่าลงลงรีรีรันน่ะที่ว่าเดี่ยวกับนายคอกม้าน่ะ
รุ่นแล้วแล้วตายยัดเข้
ตั้งแต่สามปีก่อนนุ่น คลิปคลิปมันเป็นคลิปคลิปเก่า
เดี๋ยวไปขวาปล่อยโลกมือไปซ้ายหาย
ที่เราต้องเลิกเล่นตัวยกได้แล้ว
ๆเก้าต่อสามนะครับ
เดี๋ยวอ้วนก่อนอ้วนมาเดียวกันเลยแบบ
สิบต่อสามนะครับไม่มีทางสู้นะครับ
เดียวกัน
เมื่อเมื่อกี้นะผมบอกตรงนะ เข้าใจว่าคอปจะมาแก้จะแก้กับตานางรองนะเมื่อกี้ผมคิดอย่างนั้นนะ คิดว่าคอปคอปจะแก้กับตานะเมื่อกี้กูกูกูเขียนมาว่าคอปแก้กับตา กลายเป็นเดี่ยวกับเท่กูเลยงง <laughs> เหลี่ยมแต่ก็ กำลังเขียนไปเขียนเขียนเขียนไปอย่างดีเลย คนละคนคนก็คนละคนละเวทเลยสู้กันไม่ได้เลย บอกว่าไม่สู้ก็อย่าไปสู้เขาโอ้ยครับ โอเคครับสวัสดีครับสู้ไม่ได้ต้องยอมครับยอม